เอา
สวดเอาดีเท่าไหร่
อืม
หกห้าสามดิ
อืม
อืมลูกมันผสมอยู่
ยังนี่
ยังไง
หกห้าเจ้าของลากไป ยังมาถามอีก
โอ้ลูกมันผสมแน่นอน
ก็ถือว่ามัน มันแล่นมานำก้นนะ
อืมเอา
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เวียดนาม
เอาห้าสามหกสามให้หน่อยสองใบ
ห้าสาม น่ะใส่หกสูง
ใช่เปิดเนี่ย
นั่นแหละอืม
เอาแต่โซนนี่เนาะ
อืม
โอเครู้เรื่องนี่หกหาสามบ่
อืม เอาไหม
บอเอาเราเด้นี่เด้หกสูงเอามาแล้ว
ยากวะ น่ะ
หกหาสามอีนี่
หกห้าสามมันมา
เอ้าหกหาสาม
เห็น
ดิ
อีหลี
ไหม
เออ
บอกแล้ว
เนี่ยมันมีชุดผสมอยู่ตัวหนึ่งเออ
บอกแล้วว่าบอกเออหกห้าสามอะไรเห็นเปล่า
เอาว่ะ
เอามาแบ่งกันเด้อได้เต็ม
เออแม่นอยู่อีเดีย
เออ
เต็มน่ะ
มันคนละสีตัวนั้นถูกแล้ว
เออ นั่นแหละถือ
แต่ว่าอยู่ข่อยเลี้ยวหาเอียงคือบ่มีหาหกหาสาม
เออ
กินเต็มบาททีนี่นั่นแหละ
หกหาสามเนาะ หนึ่งสองสามเกินนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
กึ่ง ใส่หกสูง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
เอ้านี่ก็หกหาสามน่ะใส่หกสูงค่ะในมือจะใส่หกสูง
อ๋อตัวนี้
อันนี้
เออนี่
ตัวนี้อยู่หกสูงแกว่า
หกห้าสามอยู่แล้ว
เออเออหกสูงยังวะ
ตัวนี้อยู่หกสูง อันนี้หกหาสาม
อันนี้มันหกห้าสามอยู่แล้วแล้ว
เอออันนั้นใส่หกสูง
เอ้า
เบิดเรียบร้อยจัดเลยนี่
ถือวัดตัวเนี่ย
จึงเบิดแล้ว
นี่ ของสารนี่จัดก่อน
ใช้ตัวไหนเนี่ย
นี่แหละ
นะอืมอันนี้ของค่อย
เอาแกติ
นี่ของค่อย เจ้ามีจะหกสูงเลย
เอาติ
เดี๋ยว
มีวางนี่ปึกเดียวหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้หกหาสามเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
หนึ่ง
คอลเซ็นเตอร์ฉันไม่รับ
สอง สามสี่
โอ้เต็มห้องเจ้าอ่ะ
ห้า หก เจ็ด
อืม
แปด
ของเจ้าวางหกห้าสามนี่ที่ว่า
เก้า สิบ
เอาเหรอ
หันมาหกห้าสามนะว่าเออล่ะ
โอ้ยขอโทษ
อันนี้แสนหนึ่ง
โอ้ได้เงินแสนก็
เออ
แสนหนึ่ง
พอแล้วล่ะ
แสนกว่าดิ
แสนแค่นี้
แสนกว่าดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแสนสี่แสนห้าแสนห้าหมื่นกับอีกสองพันตัวอะไรอีก
อืม อันไหนเปอร์เซ็นต์
บัตรเท่านี้เห็นวะ
แล้ว
อืม
อันนี้ห้องแก้วเนาะ
ของ
จ้า
เดี๋ยวนับลงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรา มาดีบ่หกสามที่ไหนได้เอาลูกมาใส่บ่ถึกดิ
หนึ่งหมื่น สองหมื่น
อืม
สามหมื่นสี่หมื่น
โอ้ย เหมือนอีเยงติ
ห้า หกเจ็ด
อันนี้อีเยง
แปดของเจ้าแปดหมื่น
อืม อืม
ปาดคือได้ละหลายหมื่นแท้อยูโน่ข่อยอีกสามหมื่นหกสูง
แปดหมื่น แสนห้าหมื่นสองพันเนาะ
คนละแสนกว่า
ของเจ้า สอง พันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะเอาของข่อย
แสน
เจ็ด
ไปบ่
แสนหนึ่ง
แปดเก้าสิบ
ของเพิ่น
อันนี้แสนห้า
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
เสียสามหมื่น
บอกแล้วว่ามื้อนี้สิได้เงิน
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสี่สาม
อืม ค่ะ
มือมัน
ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
คันมือเจ็ดๆนี่
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
มา
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ของเจ้า
อืม
สามเอ็ดสามสอง
จังหมื่น
แปด
สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
แต่ห้องน้ำมากดีเนาะ
เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่
อืมไปของน้ำ
แต่แปดหมื่น
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
นะพ่อใหญ่เพิ่นได้เงินตลอด
โอ้นะฮะทางนู้นอีกสามหมื่นโอ้ยแสน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบอ้าว
ขอบคุณครับ
ซอยจะมือสามหมื่นสมทบทุน
อย่าสิว่าซอยเถอะเว้ยเขาเจ้าเหมาไปเบิด
มาไปคือเก่าเจ้บ่เป็นเพิ่มภาระกว่าเก่าเจ้
เอา
ทำอะไร
พาอีโตอีก
พาอิโตะอาอิโตะ
พาอีโตผ้าอีโตเข้าเมี่ยง
ตัวเอาแล้ว
โอ้ย
เสียแต่หกสูงได้ก็ได้น้ำหกสูงนี่แหละผาอีโตผาอีเต้
ผ้าอีโตทั้งหมดทั้งมวลใส่หกสูง เห็นไหม นะใส่หกสูง
โอเค
อืม
อยู่หกสูง
อืม
เอาเปิดบัดนี้
มาใครจะเป็นไผเพราะว่าเฮ็ดคือเก่านะเขาแยกเพิ่นมาน่ะเห็นไหม
อืม
เออ
เกือบเป็น
หกห้า
หกห้า
เด้
สอง
สอง
เสียหกสูงอีกแล้ว
เกือบเกือบเป็นหกหา
ว้าย
ไป
สามดิ
อีหยังคือมาแต่ตัวเก่าเท่าละบัดนี้
บอกแล้ว
เฮ็ดจังได๋ซั่นคือแยก
อันนี้ของไผเนี่ย
สัน
หกค่อยสิบใบ
ฮะบอกของเพิ่นอยู่นำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอา
พี่
อยู่นี่
นู่นเอานี่
เจ็ด
อัน
เออ
ไปแล้ว
แปดเก้าสิบ
นี้มาให้นี่หมด
อ่าอ่าฮะ
สิบสองสามสี่สิบ
เอาหมดอันนี้อันนี้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่ของข่อย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
นี่ของข่อยนี่ของข่อย นี่นำนับสักกัน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอเค นี่ซาวใบ
หกหมื่น
อืม
หกหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นแค่นี้แหละหมดละ
ตัวอะไรอีก เปิดแล้วแม่นบ่
อืม
อืม
อันนี้กิน
อืม
หนึ่งสองสามสามหมื่น
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
เดี๋ยว
สี่หมื่นกับเท่าไหร่ก็
แปด
แปดหมื่นบ่
แสนสอง
ปาดที่โถเปิดละเกือบสองแสนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองสามสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าแปดสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ไป
อืมหกสูง
หกสูงอีกแล้วเสียแต่นั่งหกสูงสิบใบ
หกสูงมา เกิดไม่ได้เพราะมาหกสูงเขากัดเธออยู่
แปดเก้าสิบใบ
อืม ไป
สมทบทุนหกสามเอียวเข้ามาแล้วเจ๊
หกสามเดียวออกจากหกสามเดียว
โอ้ยสามสามสิบใบวางให้หน่อย
ตามสามสิบใบ
ไฮโลมีแต่หกกับห้าเดะ
เนี่ย
พากันมาลงต่ำ
จ้า
หกสามมาดู
อวยอวย
อวยเลยเหรอ
อืมอวยเลย
โหยาไม่อยู่
หกสามสี่ใบ
อืมเป็นสิบใบเนาะหกสามหกกับสี่เป็นสิบอะ
อ่าเบิ้งไฮโลไม่ได้สูงมากันมาลงต่ำ
สามสองต่ำสามต่ำสองตึ๊ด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 
เนี่ย
ถือจะต่ำ
ได้กำไรอยู่ได้กำไรเห็นไหมได้กำไรสิบใบ
ถือต่ำสิบใบ
ตาม
ที่เหลือก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ยากก็ไม่ถูกไม่ใครถูก โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าละสามก็ต่ำต่ำนะสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
หกใบ
หกใบหนึ่งสองสามสี่
เว้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปสามสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
หาดอก
ของค่อยสิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนละสิบใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เขาเอาต่ำสองค่อยมากินดอก
เขาก็ได้มือ
สิบ
ไป
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เขาก็ได้ใบหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ขอบคุณครับ อืม
สามสามสองสามสามสอง
นี่จากผ้าอีตู่ดิเด้
พาอีโต
เอาอีขาแยงก็มาใส่
พาอีโตเจเจทำนี่ละโอ้ยถือเอาหกทรงอีกแล้ววะ
จักไป
ยัง
สามสาม
สิยากบ่
หกสาม
อืม
หกสามยังละสิบใบ
อืมทั้งหมดมาใส่หกสูงเต็งสูงเต็งหก
ตอนนั้นพร้อมแม่นบ่
อืม
โอเค
ผวด
นั่น
หก
แมนเบิด
ห้าสามเอียว
อย่างละสิบใบ
เบอร์ถูกซ้ำ
เต็งต่ำ
ตายอย่างเดียวไหม
หกไม่มาเนาะ
หกไม่มาขาก็ต้องตาย
มันห้าสามแล้ว
อย่างละสิบอย่างละสิบ
ไปไปจิ๊บจิ๊บแบ่งคืนเขาบ้าง
แบ่งเขาบ้างเนาะ
สิบใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะมาแต่หกห้าสามเขาก็จะ ไม่ให้เราเล่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิบใบ
จ่ายใจผู้นั้นเอาเอาขึ้นนะผู้นี้
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่ำเอียว
ตามเดียว
ตามต่ำ
ตามตามอีกสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าเก้าหมื่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ให้ขึ้นขึ้นแล้วเสียไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เสียหกสูงไปเสียละสามหมื่นสามหมื่น เท่าไหร่
สี่หมื่น
thank you
แล้วยัง
เดี๋ยวแล้ว
เนี่ยละ
อ่ะ ฟัง
หกห้าสามหกห้าสามยังอันนี้สามสี่ห้า
อ่ะหกสามเลยสามสาม
ไม่บอกปล่อยให้งง ยังเนี่ย
หกสาม
หกสาม
ไปเปิดดู
บ่มีหรอก
ไม่มีดิ
สี่สี่เอียว
ยากแม่สิยากขึ้นมา
ต่ำเนี่ย
ถ้าไม่มี
นี่ นี่
เบาเดียวเนี่ยนะ
อ๋อจะออกสี่สี่เอียวเนาะ
นั่น
หกสามแล้วหกหกสาม
นั่นแต่ว่า
หกหกสามสามสี่ห้ากินนะ อันนี้หกห้าสามยี่สิบใบเห็นปะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
อืมกินเนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหกห้า
โอเค
ไปก็ไปซื้อผู้เดียวอีกแล้ว
สาม กิน
พันรวมพลังกินเลย
อันนี้
เราถือ
สองเม็ด
เราถือเต็มแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มากเนาะหกหาสามนี่มากเนาะออกดีเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ห้าปลายจังหมด
เก้ายี่สิบ
สามโมงครึ่ง
เต็งหก
สามได้บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกสูง
เรียนพิเศษ ธรรมะเพราะว่าต้องแต่งต้องแต่งดิ
สามใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้นี่ก็พี่สีเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
หืม แม่นบ่ค่อยมีอีหลีบ่มีเลยล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
อิหยังบ่มี
อ่ะฟัง
โอ้ยปวดเอว
อิหยังกูเบิดกูดึงมาถึง
ไม่คือเจนอะนะ
เจ็บ เจ็บได้เห็ดเนี่ย
เจ็บเด้เบิดว่า
ต้องเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ๊บอกเจ็บเคียงเด้ตอนนี้เจ๊ว่ะ เดี๋ยวหาว่าเจ๊ไม่เตียน
ถ้าว่าไม่เตือนนะหกห้าสามหกห้าสามทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่หกสูง
หกสาม
ฮะหกสูงเหลือวะสิบสาว
ได้อยู่
ยี่สิบ
นี่
หกสูง
ยี่สิบแปดใบ
กับหันน้ำ
เอาหนึ่งสองสามสี่เนียนบ่
อืมเหลือวะ
นอกนั้นบ่เอาแม่นบ่
อืม
โอเคอยู่หกสูงเนาะอ่ะเปิด
โอ้ยห้าสี่สี่ไม่ได้ตังค์แล้วบัดนี้
เจ็บบ่เจ้าบัดนี้
ได้แต่เต็งหา
กินเบิด
คากสบอน้องดา หาคนอื่นเข้าห้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โทรหาสามได้ ก็มาสี่เนี่ย
ถูกเลยเงียบปิ๊บอันนี้มาห้าห้าสี่สี่สี่ห้าห้าเนี่ยเลี้ยวโลดละ
เปลี่ยนทิศเลย
เออ
อ่ะฟัง
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คิดอะไรไม่ออกแทงแม่งหกห้าสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตานี่แต่งง่ายกว่าตาอื่นที่สุดเลย
เราจะลงอย่างเจ๊โอ้ยลงอย่าง
เต็งหา
ไอ้ลงสี่สามเอียวไปเอาไปมึงไหน
นี่เต็งหา
สี่สามเอียวเอาไปมึงไหนไหนดีวะ
สี่สามเดียว
เอาไว้รถ
หกสามไหม
สี่สามเอียว
เอาไว้รถคอยหูเองแหละ
เอาอะไร
หกสาม
สี่สามเอียว
ห้าสาม
สี่สามเดียว
สองใบเป็นหกห้า
หาสามสอง
ฝุ่นเลยสีต่ำหมดเลย
ใส่
อันนี้
อิหยังอันนี้
หกห้าสองใบ
หกห้าอะใส่หาตำให้เนี่ยพอ
ยุงเสียนมา
เอาไว้ยังนี่ เออพอแล้วสันนี่อะ
อ่ะเปิด
สีบ่มีดอก
สีบะหมี่บะเจ
หน่อย
สี่เอียวเอียว
เอ
สี่สามเอี้ยวอีก
ย สีกูบ่มีกูเสียเงินนะ
สี่สามเอียวอีกยี่สิบใบ
กินเบิด
เต็งอะไรนะได้เต็งหรือเปล่าไม่ได้เต็ง
กินเบิด
ประเด็นสี่บ่มีภาษายกกวนไปเลย
เต็ม ยกขวด
สี่สามเอี่ยว
ยี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 อ้าว
ยังนี่
สี่สามเอี่ยว
ตีตามอีกสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยหนึ่งสอง
ห้าหมื่น
จะเปิดอยู่แล้วให้เจ้าจ่ายไปแล้วก็แล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อยห้าหมื่น
อืมไงแนมหนาเลยล่ะ
อ่ะฟัง